สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์หนุนภักดีผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาทางไลน์นี้เลยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร จิ๊บแค่สะท้อนให้อยู่ฟังว่ามันเป็นยังไงซึ่งสิ่งที่จิ๊บสะท้อนคือมันไม่ได้ผิดที่เขาด้วยนะเพราะเขาเป็นแบบนั้นอยู่ต้องเข้าใจนะเกิดมาคนดำผิวดำมันไม่ผิดอ่ะอายุ30เป็นแบบนี้ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอายุ30แล้วเราบอกคนนี้คือสามีในอนาคตเขาต้องซื่อสัตย์กับเราเขาต้องเห็นเราสำคัญคนเดียวเขาอันนั้นผิดเราผิดที่ไปคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พอ get ไหมแต่อยู่ดีหรือเปล่าโค้ชอันนั้นตอบให้ไม่ได้นะฮะจิ๊บโค้ชสุภาพสตรีท่านหนึ่งเป็น VIP ก็คือเมื่อก่อนผมจัดคอร์ส Miss Boss VIP เนี่ย เราจะไปใช้เวลาอยู่ด้วยกัน3วัน2คืนแล้วทุกคนก็มา coaching กับผม one on one แบบนี้เหมือนกันแล้วเราก็มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายรุ่นที่3เพิ่งโทรมาเมื่อตอนบ่ายคือกำลังจะแบบล่อแร่กับแฟนละแต่ที่ฮาสุดคือไอ้แฟนคนนี้ที่เขาเล่าให้ฟังตั้งแต่2ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเด็กแต่วันนั้นเมื่อ2ปีที่แล้วจิ๊บกับเขาเนี่ยได้นั่งคุยกันข้างหาดที่หัวหินเพราะเราไปจัดที่หัวหินจิ๊บเพิ่งพูดวันนี้แล้วคนก็เต็มเลยนะแล้วมีชีอยู่ด้วยแล้วจิ๊บก็บอกว่า you แฟน you แม่งแบบเด็กนะมันจะเหนื่อยนะ มันจะไม่ได้ดี พี่จิ๊บหนูจะเอา หนูรู้แล้วคนนี้คือคนที่ใช่หนูจะแต่งงานให้ได้หนูจะเอาแน่ใจแน่ใจมาวางแผนกันทุกอย่างก็ไปได้ดีฮะ แต่พอมาเมื่อกี้ตอนบ่ายเขาเพิ่งบอกคำเดียวกับที่อยู่พูดเมื่อกี้เลยซึ่งที่จิ๊บย้อนเรื่องนี้เพราะอยู่พูดเนี่ยคือพี่จิ๊บหนูไม่แน่ใจแล้วนะว่ามันจะใช่เปล่าวะเพราะหนูรู้สึกตอนที่หนูอยู่กับเขาอะหนูไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหนูรู้สึกหนูอึดอัดหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำไปมันจะต้องแบบมันแย่จิ๊บบอก อยู่อันนั้นมันช่วยไม่ได้เพราะ สิ่งที่จิ๊บบอกอยู่ได้คือความจริงในพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละคนแต่ละวัยเป็นยังไงแต่การที่เราจะยอมรับที่จะอยู่ด้วยต่อไปอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราคนบางคนยอมอยู่เพราะเงินยอมอยู่เพราะสถานะทางสังคมคนบางคนมีลูกกันแล้วมีธุรกิจร่วมกันแล้วหรือบางคนอยู่เพราะบุญคุณอะไรก็แล้วแต่แต่จิ๊บแค่บอกได้ว่าอยู่แล้วมันจะรู้สึกยังไงต่างหากคราวนี้ถ้าวันนี้มันเกิดคำถามขึ้นมาในหัวอยู่ว่าดีหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ต้องไปนั่งพิจารณากับตัวเองอีกรอบหนึ่งอะ ไม่ใช่ผมจะบอกว่ารักต่างวัยเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ผมแค่บอกว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆความไม่เข้าใจความไม่พร้อมของวัยซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่ๆแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สำหรับใครที่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้นนะฮะคุณก็สามารถติดต่อนัดเวลาโคชชิ่งกับผมได้เลยทางไลน์นี้ หรือสามารถเรียนออนไลน์เพื่อให้เข้าใจความคิดและความรู้สึกของผู้ชายได้ลึกซึ้งขึ้น ถ้าผู้ชายของคุณเขาไม่ยอมบอกความรู้สึกผมสามารถบอกคุณได้และผมอยากให้ทุกคนสบายใจ เพราะเรื่องผู้ชายไว้ใจผมเก็ตป่ะ?